รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
จะสุขจะทุกข์ก็คือความรัก ต่อให้รักจะเป็นยังไง อาจทำให้เจ็บช้ำแทบตาย ก็คุ้มที่ได้รักสักครั้ง ไม่สุขไม่ทุกข์ก็ไม่ใช่รัก ต่อให้ต้องมองผ่านน้ำตา ก็ยังได้เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก
แล้ววันหนึ่งความรักก็มาเป็นรักแรกที่แบบแรง
แตะเบรกไม่เป็นเออมีฉาก love scene ก็ดีนะใกล้กันนิดนึงใกล้กันหน่อย
ที่สุดแล้วต้องยุติความสัมพันธ์
มันค่อนข้างบาดใจกับความจริงที่เราต้องรับรู้
อาการหนักขนาดไหนตอนนั้น
มากเป็นปม ความรักแบบรุ่นใหญ่แกชอบบอกว่าแกไม่มีความสุขที่อยู่กับเราเขาไม่ทนแล้วและหนูก็รู้สึกผิดมาตลอดไม่รู้ผิดอะไร
ไปในที่สุด
ณวันนี้เราหลุดจากความรู้สึกผิดนั้นหรือยัง สวัสดีครับ Club Friday Show เปิดเรื่องจริงจากหัวใจคนดังนะครับอยู่กับอันครับและพี่อ้อยพี่ฉอดแน่นอนนะครับพร้อมแขกรับเชิญของเรานะครับแขกรับเชิญของเราต้องบอกว่าเป็นนักแสดงสาวสวยซึ่งมีไม่กี่คนนะครับที่จะเริ่มต้นงานวงการบันเทิงด้วยผลงานชิ้นแรกแล้วโด่งดังเลยทันทีแบบเป็นที่รู้จักของคนทั้งประเทศและหลังจากนั้นก็มีผลงานมากมายในวงการบันเทิงครับถ้ามองไปผมคิดว่าชีวิตของเธอเพียบพร้อมทุกด้านนะครับแม้แต่วันที่เธอแต่งงานทุกคนก็ร่วมแสดงความยินดีแต่แล้ววันหนึ่งเรากลับได้ข่าวเรื่องของการตัดสินใจในการจบความสัมพันธ์ของเธอกับณวันนี้พูดได้ว่าอดีตสามีถึงขั้นมีการฟ้องร้องกันด้วยนะครับวันนี้ครับพร้อมแล้วที่จะมาเปิดใจถ่ายทอดเรื่องราวและบทเรียนความรักของชีวิตเธอคนนี้ให้เราได้รู้กันคุณกบพิมลรัตน์ครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวยเหมือนเดิมเป๊ะ
ขอบพระคุณค่ะ
เหมือนเดิมมากจริงๆ
อืม
เออเหมือนเดินออกมาจากหนังสุริโยไทย
ค่ะ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ลูก
สิบสี่ค่ะ
คือถ่ายทำสิบสี่กว่าจะได้ออกมาให้พวกเราได้ดูกันในโรงภาพยนตร์
ค่ะ สิบเจ็ดย่างสิบแปด
โอ้สามปีกว่าสี่ปี
โอ้โหเกือบสี่สามสี่ปีเลยเนาะนานมาก
ถ่ายนาน
นานมากค่ะค่ะ
ใช่ แล้วในตอนนั้นเรามาเล่นสุริโยไทยได้ยังไงอะคะ
วันนั้นไปเที่ยวสถานที่สถานที่หนึ่งที่เด็กไม่ควรเข้า
ค่ะ อ๋อค่ะ
มันก็เลยต้อง
ไปตื้นๆอยู่อ่ะค่ะ
อ่ะ
ค่ะเพอเออไปกับพี่สาวไปเจอพี่ยีค่ะน้องชายภรรยาท่านมุ้ยแกก็บอกว่าแกมี cast เรื่องสุโยไทยหานางเอกอยู่
อืม
ให้กบไปลอง cast ดูไหมเห็นหน้าไทยๆก็ไปด้วยกัน
เห็นหน้าในแสงแวบๆเนี่ยเหรอฮะ
น่าจะใช่นะคะ
แสดงว่าต้องสวยแบบสวยเด้งออกมาเนาะเออ
โดดโดดเด้งออกมา
ใช่
เอ้ยทราบแล้วหนูน้องกบแค่อายุประมาณสิบสามย่างสิบสี่เองแต่ว่า ด้วยความสูงแล้วก็ความเป็นสาวโตเร็วอะค่ะ
อื
ก็จะดูเหมือนเด็กอายุสิบเจ็ด
ม
สิบแปด
แล้วในตอนนั้นเองก็ไป
ค่ะ
cast
ค่ะ
แล้วพอไป cast ปั๊บก็ได้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเรารู้แล้วเราเข้าใจแล้วหรือยังว่ามันเป็นเรื่องใหญ่อะ
ไม่รู้พี่สาวก็ได้นะคะแต่แกบอกไม่เอาหรอกแกเด็กไงคะเลาะ
ต้องเป็นหนังที่น่าจะพูดได้ว่าหนังฟอร์มใหญ่ที่สุดเรื่องหนึ่งในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยนะ
ใช่
ตอนนั้นรู้ตัวไหมว่าว่าอย่างนี้
ค่ะ ไม่ทราบค่ะตอนที่ได้ไปร่วม แสดงให้ฟรานซิสฟอร์ดกำกับอะค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่รู้จัก Godfather
อ่าฟรานซิส
รู้จักค่ะพี่รู้จัก
หนูไม่รู้จัก
ฟอร์ดคอปโปล่าใช่ไหม
อ๋ออ๋อค่ะ
ใช่ใช่
ยิ่งใหญ่มาก
ไม่รู้จักหนังเรื่องนี้คุณพ่อก็บอกหนังเรื่องนี้มันยิ่งใหญ่มากเลยนะกบอะไรอย่างเงี้ยอ๋อค่ะค่ะ
ใช่ หลังจากแสดงเสร็จปั๊บประสบความสำเร็จเลย
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเรียกว่าประสบความสำเร็จไหมค่ะแต่
อืม
แต่ทุกคนก็จำได้
ว่าก็ ค่ะไปไหนทุกคนก็จะแบบเออนางเอกสุโยไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
จนถึงเดี๋ยวนี้
ค่ะ
ค่ะ
จริง
ใช่ไหม
จริง
ซึ่งจริงๆเราเล่นละครอีกเยอะแยะทำอะไรมาอีกเยอะแยะมากแต่เขาก็จะยังแบบ สุริโยไทยอ่ะอ่า
ใช่ไม่ไม่เอาจริงๆไม่มีใครจำละครที่กบเล่นปัจจุบันนะเหมือนไม่มีผลงาน
ยังจำ
แต่ถ้าสุโยไทยจะจำได้ปลายเทียนจำได้ที่
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะต้องใส่เป็นแต่งเป็นไทย
เล่นกับพี่คทา ใช่
แล้วจริงๆแล้วถ้าย้อนหลังกลับไปชีวิตเราก็ดูใกล้เคียงกับสิ่งเหล่านี้ถูกเลี้ยงดูมาอย่างกุลสตรีไทยมากๆ
คนถึงจำได้ ก็น่าจะใช่ <laughs> ส่วนหนึ่งก็ที่ได้เล่นอาจจะเป็นเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ทำไมเราที่บ้านเราถึงขนาดแบบต้องคันเข่าทานอาหารเป็นสำรับอะไรอย่างเงี้ยเลยไหมขนาดนั้นเลยไหมฮะ
ทานอาหารปกติเหมือนคนอื่นค่ะ
ค่ะค่ะ
<laughs> แต่ว่าคานเข่าใช่เวลาที่แบบคุณย่าสมมติคุณย่านั่งเงี้ยเราเป็นเด็กเราก็ต้องคานคานมาหาคุณย่าวันที่เออมาอยู่กับคุณอาเนี่ยตอนนั้นก็เด็กมากซึ่งตอนที่อยู่กับคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงนั่นคือช่วงอนุบาลก็
อ๋อ ค่ะ
แล้วทำไมถึงต้องย้ายมาอยู่กับคุณอาล่ะคะ
จะถูกเลี้ยงมาแบบนี้ เผอิญตอนนั้นที่บ้านเออมีคุณพ่อมีปัญหาเรื่องธุรกิจนะคะ
ค่ะค่ะ
แกต้องไปอยู่ต่างประเทศคุณแม่ก็ห่วงเราเนาะแต่ก็ไม่สามารถประคองลูกได้อีกประมาณห้าคนรวมกบเป็นหกไม่สามารถประคองได้ใช่
ค่ะ
มีพี่น้องหกคนเลยเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะ
เอาง่ายๆก็คือณวันนั้นจำเป็นต้องแยกจากคุณพ่อคุณแม่ด้วยเหตุผลทางธุรกิจ
ค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นการจัดแจงของผู้ใหญ่ซึ่งเราก็ไม่ทราบหรอกรู้อีกทีหนึ่งก็อีกคู่หนึ่งอยู่บ้านคุณอาท่านนี้อีกคู่หนึ่งอยู่บ้านคุณอาแยกบ้านคนละคู่
อ๋อ คุณอาค่อนข้างเข้มงวด หนูเจออะไรบ้าง
มาก โอ้โหพี่เคยโดนแบบว่าทำโทษแบบนี้ไหมคะ
หักหักหักมือ
อุ้ยหักนิ้ว
อย่างเงี้ย
คือเป็นอุ้ยหนูนะ
อย่างเงี้ยดัดมืออย่างเงี้ย
นี่คือการทำโทษ
นี่คือการทำโทษแล้วก็อีกทีก็ให้คนงานไปหยิบไม้มะยมหน้าบ้านค่ะ
ค่ะค่ะ
รูดรูดมะยม
แล้วตีจริงจังมาหรือว่าตีเป็นพิธี
จริงก็ยืนกอดอกเหมือนคุณครูอย่างเงี้ยค่ะแล้วฟึด
ฟัดแฟดอย่างนี้เลยเหรอ อ๋อเหรอ
ค่ะ
เราไม่ได้ทานขนมแบบที่เพื่อนๆเราทานกันขนมก๊อบแก๊บ
ขนมถุงทั้งหลาย
ขนมถุงหรือใช้ชีวิตแบบไร้สาระแบบเด็กในวัยนั้นนะเราไม่ได้ทำเลย
ทำไมคะคุณอาบอกว่าขนมห้ามทาน
ห้ามวิ่งเล่นอย่างนี้เหรอ
ก็ไม่ค่อยได้วิ่งนะคะอยู่บ้านถ้าถ้าเดินเสียงดังก็โดนโดนเอาไม้เคาะตะตุ่มอย่างเงี้ย
อืม
ห้ามทานขนมก๊อบแก๊บแกบอกไม่มีประโยชน์ช็อกโกแลตก็ไม่ให้ทานอ่าทานได้แต่ต้องมีเวเฟอร์ข้างในแกก็ค่อนข้างใส่ใจรายละเอียดในการดูแลแล้วก็ขนมที่ทานได้นะคะเป็นขนมไทย
อ๋อ อื ม
ขนมชั้นนี่ของโปรดเลยกับพี่ชาย
ดูทีวีอะไรอย่างเงี้ยดูทีวี
ได้เล่นไหม
ไม่ได้
ทีวีก็ไม่ได้เหรอ
ดูทีวี
พี่เคยเออเป็นทีวีแล้วก็จะเป็นแบบเฟอร์นิเจอร์ที่ลักษณะเป็นตู้ปิดอย่างเงี้ยวุบ
มีมีบ้านพี่มี
แล้วก็ล็อกไว้อย่างงี้
เอาล็อกเลย
เออเออบ้านพี่มีเขาล็อกไม่ให้ดูเลย
ไม่ให้ดูโทรศัพท์เนี่ยก็ล็อกทำเป็นพลาสติกครอบไว้แล้วก็ล็อกอีกที
อืม
แล้วของเล่นอะไรเงี้ย
ใช่ ไม่ค่อยได้เล่นช่วงเทศกาลนะคุณพ่อจะส่งของมาจากเมืองนอกทั้ง
ค่ะ
อืม
ขนมทั้งของเล่นตุ๊กตุนตุ๊กตาอยากแกะมาทานไม่ได้
อ๋อเหรอ
อืมแก
ค่ะเหมือนความสุข
อ่าอ่าก็ก็แปลว่าก็เลี้ยงแบบค่อนข้าง
ค่ะ
strict แบบค่อนข้างเข้มงวดมาก
มา
ค่ะ
มาค่ะ
แต่บอกว่ายังไงก็ตามได้ดูคอนเสิร์ตพี่เบิร์ด
อ๋ออันนี้อันนี้คือความบันเทิงอย่างหนึ่งค่ะคุณอาชอบพี่น้องคนอื่นจะไม่ได้ดูแต่ตัวกบจะได้ดูเพราะว่าได้ตอบคำถามความรู้รอบตัวผ่านนะคะ
อ๋อถึงจะได้ไป
ค่ะ
แล้วมีโอกาสได้เจอกับคุณพ่อคุณแม่ระหว่างทางไหม
ไม่เลยค่ะคุณพ่อไม่ได้กลับมาเลยคุณพ่อส่งความรักด้วยด้วยของฝากส่วนคุณแม่แวะเวียนมาเยี่ยมบ้างทุกครั้งก็จะไปแอบคุยกับคุณแม่ว่าอยากไปอยากอยู่กับคุณแม่อะไรเงี้ย
อืม อืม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 
ร้องห่มร้องไห้กันตามภาษาเด็กเด็กอยากอยู่กับแม่นะคะคุณแม่บอกย่างเดี๋ยวเดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวพาไป
ค่ะ ตอนนั้นอยู่กับคุณอานานขนาดไหนคะ
ตั้งแต่อนุบาลจนถึงม
โอ้โห
ปนะคะปปสองปสาม
เอาปสอง
อ๋ออ๋อจนคุณแม่กลับมา
มาแล้วเอาเราไปด้วย
อืม
คุณแม่พาหนี
ยังไงคะ
พาหนีใช่ค่ะ
โอ้โหคุณแม่พาหนี
ต้องใช้คำว่าหนีเพราะว่าแปลว่าขอดีๆจะไม่ได้ไปอ่ะ
ไม่ได้เพราะว่าที่บ้านเขาคุณบ้านทางฝั่งคุณพ่อเขาสตริกมากค่ะ
เขาไม่อยากให้อยู่กับคุณแม่
อืม
ประมาณนั้นเขาเขารู้สึกว่าเขาเลี้ยงดีกว่าคือคุณแม่เนี่ยถ้าย้อนกลับไปในยุคนั้นอะแกเป็นผู้หญิงสมัยใหม่
อืม
มาก
หญิงเปรี้ยวๆเนี่ยเหรอคะอ่า
ใช่ค่ะเป็นผู้หญิงเปรี้ยวทางบ้านคุณพ่ออาจจะไม่ได้ถูกใจเท่าไหร่
และเหตุการณ์วันนั้นคือ
เราก็เตรียมกันมาสักพักแหละแต่เราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่
ค่ะ
แต่วันนั้นคุณแม่ส่งซิกแบบ
<laughs> ส่งซิก
ก็คือคุณแม่มามาที่
ว่าหนีเหรอ
นี่
บ้านคุณแม่มาที่บ้านคุณอา
มาที่บ้านค่ะแล้วคุณแม่บอกเดี๋ยวขึ้นรถนะแม่ขึ้นขึ้นตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วจำได้ว่าพอขึ้นรถกันไปอ่ะหันหลังมามองเห็นแม่บ้านอ่ะวิ่งมาแล้วก็ทำ
ค่ะ อืมอืม
คือเหมือนแบบกลับมา
<laughs>
ไปไหน
นี่อย่างเงี้ยนะจริงๆแล้วแม่บ้านไม่ได้เรากลัวโดนด่าพวกบอกให้จับตาดูไว้
เนอะใช่ แล้วก็วิ่งเข้าวิ่งออก ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะจากการอยู่ในกรอบมาโดยตลอดคุณแม่พาหนีปั๊บคุณแม่ให้อิสระเสรีเต็มพิกัดมาก
คุณแม่พาหนีไปไหนกันตอนแรก
เข้าซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะอะไรที่ไม่เคยได้ทานหยิบเลยลูกหยิบเลยไม่ต้องเกรงใจคือทุกครั้งจะขออะไรจะต้องถามคุณแม่ก่อนซื้อได้ไหมคะ
ๆค่ะค่ะ
ซื้อได้ไหมทานได้ไหมอะไรเงี้ยหยิบเลยลูกเอาให้เต็มเลยอยากกินอะไรเต็ม
อื
เต็มที่แล้วก็
ม
จำได้ว่าหยิบเต็มคันรถอะค่ะของเล่นก็แบบว่าอยากได้อะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนคุณแม่ก็อยากจะชดเชยให้
น่าจะใช่อะ
ทางฝั่งญาติญาติคุณอาทั้งหลายไม่ตามเหรอ
ตามพี่เชื่อไหมว่าหนูหยุดเรียนไปหนึ่งปีอะเพราะเรากลัวคุณอามาตาม
อืม
แล้วแล้วหนึ่งหนึ่งก็คือเราซ่อนตัวอยู่ที่บ้านกันเหรอ
เราคิดอะไรแบบเด็กอะ ใช่เราก็อยู่บ้านเล่นปีหนึ่ง
แล้ว อ๋อเราอยู่บ้านเล่นปีหนึ่งเพื่อให้เขาหาเราไม่เจออย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ซึ่งเป็นหนึ่งปีที่แบบว่าโอ้โหดูทีวีกินขนมฉ่ำเลย
พักผ่อน โอ้โห มากค่ะ
วันไหนก็ตามบอกไม่อยากไปเรียนก็ไม่ต้องเรียน
ใช่ค่ะก็ช่วงที่พอกลับมาเรียนแล้วอะค่ะจะไปส่งพี่สาวที่สาธิตพอส่งเสร็จก็จะงอแงแม่แม่แม่ เดี๋ยวเราฮอทดอกกันเนาะฮอตเขาจะมีรถฮอทดอกที่โรงเรียน
ค่ะค่ะ
เราทานฮอทดอกกันเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็แบบว่าเนียนๆไม่ต้องเข้าโรงเรียนอะไรเงี้ย <laughs> แม่โอเค
แม่ก็โอเค ถึงขนาดว่าเคยเจออาจารย์
เรา เจออาจารย์ใหญ่ที่เพนินซูล่า
แล้วทำไงอะคะ
อุ้ยแม่เจ้าของโรงเรียนแม่บอกหลบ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 แม่หลบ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 กันสองคนพี่น้องหลบแต่แม่แม่ไม่หลบแต่ให้ลูกหลบข้างหลัง
อ๋อ แต่นี่แหละก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เราสนิทกับคุณแม่มาก
และใส่ชุดโรงเรียนด้วย มากค่ะ
มากถึงขนาดที่คุณลูกนะเพิ่งเป็นวัยรุ่นนะคุณผู้ชมสามารถไปบ่นกับคุณแม่ได้ว่าทำไมหนูอยากมีแฟนหนูไม่มีใครมาจีบหนูเลย เราบ่นคุณแม่แบบนี้เลย
ใช่ใช่พี่เคยดูหนังเรื่องข้างหลังพาปะหนูไม่ดีตรงไหนหนูไม่สวยตรงไหนทำไมไม่มีใครมาจีบหนูเลย
อ่า ค่ะ
ขายกันเลย
นี่คือประโยคนั้นที่หนูบอกกับแม่
ที่พูดกับแม่เพื่อนเพื่อนรอบตัวที่มีแฟนในห้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราไม่มีอะค่ะ
อืม
ค่ะ
พอไม่มีพอมันถึงวัยหนึ่งมันก็จะเริ่มสงสัยก็ถามคุณแม่มันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยทำไมหนูไม่มีแฟนอะแบบไม่มีใครมาจีบหนูเลยอะเป็นอะไรอะ
แล้ววันหนึ่งความรักก็มา
ใช่
ตอนนั้นช่วงวัยประมาณอายุเท่าไหร่คะ
เออมีฉาก love scene ก็ดีนะใกล้กันนิดนึงใกล้กันหน่อย
ที่สุดแล้วต้องยุติความสัมพันธ์
อาการหนักขนาดไหนตอนนั้น
มากเป็นปม
ได้เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก